คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทารกในครรภ์จามได้หรือเปล่า คำตอบคือ จามได้ครับ และนั่นอาจเป็นจามแรกของชีวิตด้วยซ้ำ จากงานวิจัยทางการแพทย์ พบว่าทารกในครรภ์สามารถเริ่มจามได้ตั้งแต่ไตรมาสที่ 3 หรือราวๆสัปดาห์ที่ 28 ของการตั้งครรภ์ แม้จะยังไม่ได้หายใจอากาศเหมือนพวกเรา แต่เจ้าตัวน้อยก็ซ้อมระบบหายใจอยู่เสมอ เขาฝึกกลืนน้ำคร่ำ หัดขยับปอด และจามก็เป็นหนึ่งในการฝึกเหล่านั้นครับ การจามช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อหายใจ ทำความสะอาดทางเดินหายใจ และเป็นสัญญาณว่าระบบหายใจของเขากำลังเตรียมพร้อมสำหรับโลกภายนอก ในอัลตราซาวด์บางเคส หมอสามารถเห็นการขยับแรงๆ คล้ายจามได้อย่างชัดเจน เป็นภาพที่ทั้งน่าทึ่งและน่ารักมากๆครับ รู้แบบนี้แล้วมันทำให้ผมรู้สึกใกล้ชิดกับลูกในท้องมากขึ้น แม้จะยังไม่ได้เจอกัน แต่เขาก็กำลังฝึกใช้ชีวิตอย่างเงียบๆอยู่แล้ว เพราะแม้แต่จามก็อาจเป็นหนึ่งในวิธีที่เขาบอกว่า พ่อครับ หนูกำลังเตรียมตัวอยู่ครับ จากคุณพ่อลูกหนึ่งที่กำลังหัดเลี้ยงลูก ฝากกดติดตามเพื่อให้กำลังใจคุณพ่อด้วยนะครับ